ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปนี้ผมพามาดูหน้างานที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอเดิมบาง นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี พื้นที่ขนาด สองไร่หนึ่งงานนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ที่เป็นจุดเข้าไปบนพื้นที่นะครับ ตรงนี้เราก็จะแต่งให้เป็น slope แบบนี้ นะครับ ด้านนี้คือถนนนะครับ ทางเข้านะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยถนนอันนี้นะครับ อาจจะเทคอนกรีต นะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เพราะทางเจ้าของที่เขาได้มีการคุยกับทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีการเทคอนกรีตนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็เลยตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่ามุมนั้นเนี่ยมันจะมีหลักเขตอยู่ใช่ไหมครับ หลักเขตจุดนั้นนะครับ เราดึงหลักเขตจุดนั้นนะครับ ให้เป็นเส้นตรงมาหาหลักเขต ข้างหน้านี่ นะครับ ตัวหน้านี่นะครับ เพื่อที่จะให้มันตรงกันนะครับเพื่ออนาคตนะครับทาง ที่ดินนะครับ ทางเขตพื้นที่ตรงนี้เขาจะมาทำอะไรเนี่ยเขาก็จะได้ขยายออกไปนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องไปเสียดายดินที่เรามาถมตรงนี้ให้มันชิดถนนนะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาขยายถนนแล้วมันยังไม่ถึงที่หลังจากนั้นเจ้าของที่เขาค่อยซื้อดินมาเติมที่หลังได้นะครับ ไม่เป็นไร ถัดมานะครับจากทางเข้านะครับขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน นะครับ ทางเข้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตร นะครับ เข้ามาเป็นในส่วนของพื้นที่โคกนะครับ ตรงนี้จะเป็นโคกสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะครับ ที่จอดรถ นะครับ รอบๆนี่ก็จะทำเป็นบ่อน้ำแล้วก็ คลองไส้ไก่วิ่งรอบไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมนะครับว่า คันแต่ละด้านนะครับมีความกว้างเท่าไหร่นะครับ เริ่มกันที่ตัวนี้นะครับก็เป็นถนนนะครับจากทางเข้าเข้ามานะครับ กว้าง ห้า เมตรนะครับ เข้ามาเจอกับบริเวณที่เป็นพื้นที่ปลูกที่พักอาศัยด้านนี้นะครับ พื้นที่ปลูกที่พักอาศัยด้านนี้นะครับ มีขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรนะครับ หรือว่าประมาณหนึ่งงานนะครับ ไม่รวม ตัวถนนนะครับ ถ้ารวมด้วยก็จะกลายเป็นประมาณ ยี่สิบคูณยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ตัวคันเนี่ยก็มีความสูงนะครับอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องสูง เมตรห้าสิบนะครับ จริงๆสูงเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ก็พอเหมือนกันนะครับ สูงสูง กว่าถนนแล้วนิดหนึ่งนะครับที่ตรงนี้จะต่างกับถนนประมาณสักแปดสิบเซนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้สูงกว่าถนนเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าอนาคตดินพวกนี้นะครับมันมีสิทธิ์ที่จะ ยุบตัวลงได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ทำให้มันสูงขึ้นไว้ก่อนเนี่ยนะครับถ้าเกิดวันหน้ามันยุบลงเนี่ยยังไงเราก็ยังเหนือสูงเหนือกว่าถนนนะครับบวกด้วยกับว่าถนนข้างหน้าเนี่ยที่ผมบอกนะครับเขามีโครงการที่จะขยาย ทำเป็นเทคอนกรีตเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องสูงขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าทางเจ้าของที่เขาก็เลยได้ทำการถมที่แปลงนี้ให้สูงขึ้นเพื่อรองรับอนาคตที่จะเกิดขึ้น นะครับ คันตัวนี้นะครับก็จะกว้างอยู่ที่ห้าเมตรไปตลอดนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะครับ นะครับกว้างห้าเมตรมาจนสุด นะครับพอสุดตรงนี้นะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นคันกว้างเพียงแค่สองเมตร นะครับก็กว้างสองเมตรนะครับบริเวณข้างในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำนะครับรูปทรงเลขแปดนะครับแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับกว้างประมาณสองเมตรนะครับแล้วก็ไปเจอหลุมขนมครก นะครับเดี๋ยวผมบินโดรนแล้วก็ให้ดูกันข้างบนอีกทีนะครับก็เป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำที่นี่นะครับความลึกอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับแล้วก็ดินที่เนี่ยนะครับเป็นดินเหนียวปนทรายนะครับก็พอเราขุดไปเนี่ยเจอตาน้ำเลยนะครับน้ำก็ขึ้นออกมาแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่ได้มีการเติมน้ำเข้าไปหรือว่ามี ฝนตกนะครับอันนี้คือน้ำธรรมชาติที่ขึ้นมาเองนะครับแล้วน้ำก็ เริ่มที่จะใสขึ้นเรื่อยๆ นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นคันนะครับกว้างประมาณสองเมตรนะครับก็ ให้รถสามารถที่จะ ตีโค้งนะครับแล้วก็กลับหัว ทางด้านนี้ได้ นะครับตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำตรงนี้ก็จะเป็นชานพักนะครับสำหรับปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้นะครับทางบริเวณด้านนี้นะครับก็จะเป็นคันนะครับ ตัวคันตัวนี้ก็กว้างอยู่ที่ประมาณสองเมตร นะครับ เอ่อต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าที่แปลงนี้นะครับ ดินเนี่ยไม่ได้พอทำคันใหญ่ขนาดนี้แล้วก็สูงได้เท่านี้นะครับจริงๆแล้วดินที่สามารถทำได้เยอะขนาดนี้คือทางลูกค้าเขาซื้อดินเข้ามาถมเพิ่มด้วยนะครับซึ่งดินที่เราสั่งเข้ามาถมเนี่ยเป็นบ่อดินที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงที่ดินแปลงนี้นะครับเราสั่งมาเป็นรถหกล้อนะครับจำนวนทั้งหมดสามร้อยกว่าคัน นะครับทั้งหมดนะครับประมาณสามร้อยกว่าคันเพื่อเอาดินเข้ามาเติมนะครับเพราะอะไรนะครับทำไมถึงใช้ดินเยอะนะครับเพราะว่ารูปทรงของบ่อน้ำนะครับอย่างที่เห็นนะครับรูปทรงของคลองไส้ไก่นะครับมันเอ่อมันขุดแล้วได้ดินขึ้นมาได้ไม่เยอะมากนะครับ ถามว่าทำไมเราไม่ขุดให้มันใหญ่กว่านี้นะครับจะได้ดินดินมันจะได้เอามาทำคันทำอะไรได้พอดีถามว่าถ้าใหญ่กว่านี้นะครับเราก็จะหมดพื้นที่ไปเยอะนะครับสังเกตไหมครับว่าไอ้ตัวพวกชานพักพวกนี้นะครับมันเริ่ม แคบลงนะครับมันมีตัวชานพวกนี้เหลือไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปทำให้มันใหญ่กว่านี้พื้นที่มันก็อาจจะหายไปเยอะนะครับกลายเป็นเนินดินเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยซะมากกว่านะครับแต่ต่อให้ทำอย่างนั้นเนี่ยดินก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อดินพอมันเป็นโจทย์ที่จะต้องยังไงก็จะต้องซื้อดินเนี่ยนะครับทางลูกค้าเขาก็เลยมองว่างั้นขุดแค่ประมาณหนึ่งพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นน้ำที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่บ่อน้ำนะครับคลองไส้ไก่พวกหลุมขนมครกเนี่ยพวกนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสองงานนะครับหรือว่าแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ตารางเมตรนะครับในพื้นที่ที่เป็นน้ำเนี่ยนะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ดินนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับเป็นคันล้อมเป็นโคกปลูกบ้านไปนะครับ ตัวของร่องน้ำนะครับพวกนี้จะกว้างแค่สองเมตรนะครับความลึกอยู่ที่ประมาณเมตรนะครับเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ดินเรากระจายทั้งแปลงนะครับอันนี้เราก็เกลี่ยเดิมเนี่ยนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำนานะครับก็จะเป็นสภาพแบบที่ข้างๆแบบนี้เลยนะครับ พอเราเข้ามาเราก็เข้ามาทำการ เคลียร์พื้นที่แล้วก็วางแนวให้ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเรามีการซื้อดินเข้ามาถมเพิ่มนะครับทำให้ได้ความสูงอยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครที่ต้องการความสูงเมตรห้าสิบเนี่ยแล้วมีที่ประมาณสองไร่เนี่ยขุด แล้วดินไม่พอนะครับต้องบอกก่อนว่าขุดยังไงดินก็ไม่พอถมได้เมตรห้าสิบนะครับคุณต้องซื้อดินเข้ามาเติมนะครับอย่างเช่นแปลงนี้ก็เหมือนกันก็มีการซื้อดินเข้ามาเติมนะครับแล้วก็น้ำที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นน้ำที่ขึ้นมาเองนะครับตามธรรมชาตินะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับถ้าใครอยากให้ใสเร็วกว่านี้นะครับวิธีการก็คือใช้ ปูนขาวนะครับเอามาโรยนะครับโรยลงไปนะครับมันก็จะไปปรับสภาพน้ำนะครับให้ใสขึ้นมาได้เร็วขึ้นนะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกหลุมขนมครกนะครับพวกนี้นะครับก็จะลึกนะครับเพราะว่ามันมีความกว้างนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะลึก กว่าพวกแคบๆพวกนี้ นะครับ ถัดมานะครับจากคันด้านริมนี้นะครับที่กว้างสองเมตร ด้านหน้าเนี่ยนะครับที่ติดกับถนนก็จะเป็นคันที่กว้างสามเมตรนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวบ่อน้ำนะครับ ขนาดประมาณสักหนึ่งร้อยตารางเมตรได้ นะครับแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับไหลเชื่อมกันหมดเพราะฉะนั้นจะไม่มีการฝังท่อ นะครับเพื่อให้น้ำในแต่ละบ่อเชื่อมถึงกันนะครับเพราะว่าตัวของบ่อต่อบ่อเนี่ยมีร่องน้ำที่ขุดเชื่อมถึงกันอยู่นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับด้านหน้าเนี่ยเขามีคลองนะครับคลองด้านนี้นะครับสามารถที่จะฝังเข้ามาได้นะครับแต่ว่าทางลูกค้าเขาไม่ต้องการนะครับเพราะว่าเขามองว่ารอบๆเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ทำนา เขาไม่อยากได้น้ำที่มีการผสมของพวกสารเคมีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่เอาน้ำนอกเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะใช้วิธีการเจาะบาดาลนะครับ แล้วก็อาจจะรอในเรื่องของน้ำฝนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าหลักๆตอนนี้มีน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเขาอยากจะลงต้นไม้เนี่ยช่วงนี้จริงๆลงต้นไม้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันก็จะเข้าฤดูฝนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มันก็มีพายุฝนพัดไปพัดมาอยู่นะครับ แต่มันจะตกบ้างไม่ตกบ้างแต่ละพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีน้ำแบบนี้ก็สามารถที่จะลงต้นไม้ได้เลยนะครับ พวกตามริมริมพวกนี้นะครับ ลงได้สบายๆเลย นะครับ จริงๆถ้าถามว่าพื้นที่สองไร่หนึ่งงานนี้นะครับ เพียงพอไหมนะครับ ผมต้องบอกว่าเพียงพอต่อครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้มีจำนวน คนเยอะมากนะครับ เพราะว่าจริงๆถ้าถามว่าคนเราคนหนึ่งจะปลูกต้นไม้ได้สักเท่าไหร่เนี่ยต่อวันเนี่ยวันหนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยกันแล้วนะครับ ต้นใหญ่ๆเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ต้นเนี่ยเหนื่อยกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย กว่าเราจะปลูกได้ทั้งแปลงเนี่ย นานนะครับใช้เวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องเหนื่อยมากนะครับในการดูแลในการปลูกต้นไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาตามที่เรา แรงเราเนี่ยกำลังพอทำไหวนะครับ ซึ่งจริงๆ สองสาม ไร่นะครับ หรือว่า สี่ ไร่เนี่ย จริงๆพื้นที่ไซส์ขนาดประมาณนี้นะครับ เหมาะมากนะครับที่จะเอามาทำเป็นบ้านสวนเกษตรแบบนี้นะครับ จริงๆสไตล์นี้ก็จะเป็นสไตล์บ้านสวนเกษตรนะครับ แบบผสมผสาน ก็จะมีพื้นที่ให้ปลูกบ้านนะครับ มีพื้นที่สำหรับปลูกทำสวนเกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงผัก แปลงผลไม้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของแนวคันล้อมนะครับ จะปลูก พวกไม้ใหญ่อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ แต่ไม่มีพื้นที่ให้ทำนาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เรียกตรงนี้ว่าโคกหนองนานะครับ เราก็จะเรียกพื้นที่สำหรับตรงนี้ว่าแปลงสวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ปลูกหลายๆอย่างผสมกันไป นะครับ ก็ท่านใดนะครับที่มีที่แบบนี้นะครับ ก็ส่งมาให้เราประเมินราคาได้นะครับ หรือว่าจะนัดนะครับ นัดให้ทางเราไปพบนะครับ แล้วก็คุยเรื่องของแบบงานนะครับ ตีราคาหน้างานนะครับ แล้วก็ เริ่มดูในเรื่องของคิวนะครับ ว่าขุดได้วันไหนอย่างเงี้ยนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับ ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ